สวัสดีครับ วันนี้สวน น้องอุ้มนะครับ ก็ จะมาแนะนำ วิธีปลูกทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทอง นะครับ ทุเรียนหมอนทองกิ่งกระโดงนะครับ นี่เป็นกิ่งกระโดง นะครับ ซื้อมาต้นละ 80 บาทนะครับ 80 บาท วันนี้จะใช้ดินที่ทางสวนทำขึ้นมาเอง นะครับ นี่เป็นดินที่ทางสวนทำขึ้นมาเองนะครับ กระสอบนี้ก็20 กิโลนะครับ เป็นถุงใส่อาหารวัวนะครับอันนี้ 20 กิโล นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะ ครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจาก การบันทึกเสียงที่สวนก็มีปัญหาเรื่องลมนะครับ ลมค่อนข้างแรง นะครับ เราก็นำดินเราเตรียมไว้ นะครับ มาสับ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 ปนกับดินนะครับ ปนกับดินที่เรา ดินในสวนของเรานะครับ อาจจะมี เป็นดินทรายบ้างดิน ลูกรังบ้างนะครับ ซึ่งดินของเราเนี่ยเราได้ทำการปรับค่า pH ของดินไว้แล้วนะครับ อยู่ที่คือดินที่ทุเรียนต้องการก็คือจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ อันนี้คือที่ต้องการเลยนะครับ ที่ต้องการเลยแล้วเราก็ เกลี่ยดินเสร็จแล้วขุดหลุมนะครับ ไม่ต้องลึกนะครับ ที่สวนก็ปลูกไว้ ประมาณนี้นะครับ200 ต้นก็ยังไม่มีตายนะครับ ตอนนี้ก็ 8 เดือนแล้วนะครับ ก็มาแกะถุงออก นะครับก็ค่อยแกะออก นะครับเพิ่งซื้อเมื่อเช้านี้เองนะครับ ยังไม่ได้เพิ่งซื้อมาจากเรือนเพาะชำเมื่อเช้านี้เอง นะครับ ต้นละ 80 บาท นะครับต้นนี้ต้น 80 บาทนะครับ ก็ดูรากขดส่วนมากจะไม่ค่อยมีรากขดนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างซื้อต้นเล็ก นะครับ ต้นเล็กมา ก็เช็คดูได้นะครับ ไม่มีนะครับ รากขดไม่มี นะครับ แต่ที่สำคัญเลย นะครับ ก็แล้วแต่จะตั้งนะครับ พี่ๆจะตั้งทิศไหนทิศตะวันออกทิศตะวันตกก็ไม่ได้เน้นอะไรนะครับ ตอนนี้เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ก็แต่ที่สำคัญนะครับ ให้พี่ๆดูที่รากหาอาหารของเขานะครับ ซึ่งรากอาหารของเขาเนี่ย จะเป็นรากตะขาบนะครับ เป็นรากฝอยๆเล็กๆค่อยๆนะครับ ให้ขี้รากเขาออกมานะครับ ให้ขี้รากเขาออกมารอบๆนะครับ ถ้าขี้ออกได้ก็ขี้ออกมาให้รอบๆไว้นะครับ เพื่อที่จะ เขาเจอดินใหม่ เขาก็จะได้มีอาหารนะครับ เพื่อที่ได้หากินได้เลยนะครับ แล้วก็มาเจอกับดินของเรา ซึ่งเราปรุงไว้แล้ว นะครับ ให้เขามาเจอดินของเราเลย นะครับ เมื่อเขาเจอดินของเราแล้ว รากเขาก็จะเริ่ม เดินเริ่มหาอาหารได้ทันทีนะครับ เพราะว่าที่เขาอยู่ในถุงเนี่ย ส่วนมากสารอาหารเนี่ยเขาจะมีจำเพาะ ที่อยู่ในถุง นะครับเขาก็หากินอยู่แค่ในถุงแค่นั้นเมื่อมาเจอภายนอก นะครับก็เขาจะได้อาหารเราก็ต้องเตรียมอาหารไว้เขาเลยนะครับ ที่สวนก็ฝังไว้แค่นี้นะครับกบ มิดโคนเลยนะครับเพราะว่า อันนี้ยกบนโคกอีกทีหนึ่งนะเป็นโคกอยู่แล้วแล้วก็ยกโคกขึ้นมาอีกทีโคกเล็กๆนะครับโคกเล็กๆก็กบมิดโคนเลยนะครับ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะครับกบมิดโคนไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกก็จะชะล้างดินลงไปไม่ต้องกบหนานะครับกบนิดเดียว นะครับแล้วก็เอาดินของเรา โรยไว้รอบๆเพื่อปรับสภาพดินนะครับเพื่อปรับสภาพดินซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าดินของเราเนี่ยมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ นะครับซึ่งเราก็ไม่เคยวัดกันมาก่อนแต่ ดินของเรานี้เรา ได้ปรุงขึ้นมาแล้วเราก็ปรับค่า pH แล้วให้เหมาะกับ ต้นพืชต้องการแล้วนะครับก็ผสมคลุกเคล้าเข้าไปอีกทีนึง นะครับคลุกเคล้ากันเข้าไป นะครับลมค่อนข้างจะแรงนะครับที่สวนนี่ลมค่อนข้างจะแรง นะครับ ก็เก็บขยะนะครับ โคกให้ดีแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ที่สวนนี้ไม่ได้ทำสแลมนะครับ ไม่ได้ทำสแลมให้เขาเลยเพราะว่า เป็นช่วงฤดูฝน นะครับเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็มัดโยงเข้าไปนิดนึง นะครับกันโยกเพราะลมค่อนข้างแรง นะครับลมค่อนข้างแรงประมาณสัก หลังจากปลูกแล้วเนี่ยเดือนถึง2เดือนนะครับถ้าพี่ๆจะเติม เป็นพวกปุ๋ยเคมีอะไรก็เติมได้เลยนะครับ1-2 เดือนนะครับ ก็เติมไปนะครับประมาณสัก1ช้อน1ช้อนกินข้าวเราแค่นั้นแหละครับสูตรที่ทางสวนใช้อยู่ก็เป็นสูตร15 15นะครับหรือ16 16ก็ได้สูตรเสมอนะครับ นี่ฝนก็เริ่มตั้งเขามาอีกแล้วนะครับฝนตกบ่อยมาก นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนยังไม่หยุดเลย นะครับ สุดท้ายก็จะขอฝาก ดินนะครับที่พี่ๆได้ชมไปแล้วนะครับอันนี้เป็นดินพร้อมปลูกของเรา นะครับซึ่งเราทำการแพ็คนะครับพี่ๆคนไหนสนใจจะเอาไปเพาะเมล็ดต่างๆหรือว่า เพาะเม็ด พืชผักอะไรก็ได้หรือจะไปใส่โคนทุเรียนก็ได้ก็เหมาะนะครับถุงละ5กิโล นะครับอันนี้ถุงละ5กิโล ครับสำหรับดินของเรานะครับ1ถุงเนี่ยบรรจุอยู่ที่5กิโล นะครับถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็สั่งได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0971599392 นะครับ1ถุงบรรจุ5กิโลในราคา120 บาทพร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีก30 บาท นะครับเป็น150 บาท นะครับส่วนดินของเรานี่ก็จะมีทั้งขนาด20 กิโล นะครับ20 กิโล1 ตันก็จะมีอยู่ที่50 กระสอบนะครับ ส่วนน้ำหนักขนาด ถุงละ50 กิโล1 ตันจะมีอยู่20 กระสอบอันนี้ก็บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ พร้อมเก็บเงินปลายทางได้ นะครับก็บวกค่าน้ำมันนิดหน่อย นะครับ ก็ขอฝากพี่ๆไว้ถ้าสนใจก็ โทรสั่งกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับ ดินที่ดีนะครับปลูกอะไรก็งาม นะครับก็ขอให้เป็นหนึ่งกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนถ้ามีประโยชน์ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยขอบคุณและสวัสดีครับ